สวัสดีครับ และกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม FIFA Online สี่ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอบคุณสำหรับ ไอ ดี ที่ใช้ในการรีวิววันนี้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะขอนำเสนอ Kevin De Bruyne ปี ยี่สิบเอ็ด TOTY ก็เป็น Kevin De Bruyne บวก ห้า นะครับสำหรับปี TOTY แต่ว่านะครับ Kevin De Bruyne ปีนี้ก็เป็นปีที่ เอฟ พี ค่อนข้างที่จะหนักเอามากๆเลยนะ เอฟ พี ยี่สิบห้า เท่า ICON เลยแน่นอนว่าความเก่งของ Kevin De Bruyne ปีนี้ก็ค่อนข้างเก่งนะ แต่ว่าด้วยความที่ เอฟ พี มัน ยี่สิบห้า เนี่ย ถ้าจะเอาลงในทีมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคิดหนักเหมือนกันนะ แต่ว่านะสำหรับ Kevin De Bruyne ตัวนี้มันเป็นบวกห้าไง ก็ถือว่าโคตรจะน่าเล่นน่ะ ดูค่าพลังมันสิครับ โอ้โห แดงไม่รู้จะแดงยังไงแล้วเนี่ย ก็ถ้าเป็น Kevin De Bruyne บวกหนึ่งนี่ก็อาจจะมีคิดบ้างนะ แต่ว่าเป็นบวกห้าแล้วค่าพลังขนาดเนี้ย โอ้โห เอาลงแทบไม่ต้องคิดและสำหรับ Kevin De Bruyne ปีนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นปีที่เก่งที่สุดแล้วนะ ในตอนนี้นะสำหรับปี ยี่สิบเอ็ด ที วาย แล้วก็ในส่วนของตำแหน่ง ซี เอ็ม เนี่ยมันค่าพลังมันเพิ่มขึ้นทำให้เล่นในตำแหน่งนี้ได้ดีขึ้น พวกการเข้าสกัดบอลเนี่ยดีขึ้นมากเลย แล้วก็ความแข็งเนี่ยเพิ่มขึ้นมากเลย แต่ว่าด้วยความที่ เอฟ พี มัน ยี่สิบห้า เนี่ย ถ้าเอายืน ซี เอ็ม ผมว่ามันใช้งานได้ไม่สุดเท่าไหร่ เอาไปยืน ซี เอ็ม จะคุ้มกว่าสำหรับ เอฟ พี ขนาดนี้ครับใครอยากจะเอายืนตำแหน่ง ซี เอ็ม ก็ได้นะ แต่สำหรับตัวผมผมมองว่า เอฟ พี ยี่สิบห้า เนี่ยเอายืน ซี เอ็ม คุ้มกว่า ก็แล้วแต่ความชอบนะ อยากจะยืนตำแหน่งไหนก็จัดเลย สำหรับในส่วนของสกิล Kevin De Bruyne ปีนี้ก็จะมี Early Cross Finesse Shot Long Shot Playmaker พวกสกิลการปั่นโค้ง การเปิดบอล การยิงไกล การวิ่งหาช่องเนี่ย อยู่ในตัว Kevin De Bruyne ตัวเดียวก็ถือว่าครบเครื่องอยู่ ในส่วนพลังของโค้ชก็ใส่เป็นการยิงไกลนะ เพราะว่าค่าพลังขนาดเนี้ย ถ้าได้ยิงไกลสักทีก็ได้ลุ้นแน่นอน ต่อไปก็มาดูจังหวะของ Kevin De Bruyne ในเกมกัน เท่าที่ได้ลองจับ Kevin De Bruyne ปีนี้ผมชอบสุดก็เป็นการจับบอลแล้วก็การจ่ายของ Kevin De Bruyne เพราะว่าหลายๆจังหวะเนี่ยมันได้ลุ้นไปทำประตูจากการจ่ายของเดอบรอยน์นี่แหละ แต่ลูกนี้ผมจ่ายเหี้ยเองนะ ไม่เกี่ยวกับเดอบรอยน์ พอได้ลองเอา Kevin De Bruyne มาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกเนี่ยก็เป็นตัวความหวังได้เลยนะ หลายๆครั้งเนี่ยผมพึ่งพาการจ่ายบอลของ Kevin De Bruyne มาก เติมเกมบุกแล้วก็จังหวะการจับบอลของ Kevin De Bruyne ทำได้ดีอยู่นะ ที่เด็ดของ Kevin De Bruyne ปีนี้อยู่ที่การเปิดบอลนี่แหละ เปิดได้โค้งเอามากๆ แล้วก็โกงใช้ได้เลยนะ จังหวะเปิดบอลมันดูโค้งเข้าหาตัวดีนะ จังหวะนี้ผมแยกเป็นสองส่วนนะ ส่วนแรกก็คือ Kevin De Bruyne จ่ายบอลดีอยู่แล้ว กับอีกส่วนหนึ่งคือคู่แข่งสวิปตัวพลาด มันก็เลยมีการไถลมานิดนึง เลยเสร็จโจรตามระเบียบตามด้วยปั่นโค้งๆ การเอาบอลไว้กับตัวของ De Bruyne ผมว่าปีนี้มันทำได้ดีมากเลยนะ เปิดบอลจังหวะนี้ก็ยังเปิดได้ดีอยู่นะ แต่ว่าหม่งไม่ดีเอามากกว่า พวกจังหวะการจ่ายการยกของ De Bruyne เนี่ยถือว่าเด็ดอยู่ และจังหวะการเข้าฮอตของ De Bruyne เนี่ยบางจังหวะก็สร้างเซอร์ไพรส์ได้พอสมควร ยิงแบบ first touch ดีๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ De Bruyne นะ แต่ว่ามันจะมีกับพวกนักเตะที่มีค่าการจบสกอร์สูงๆ แล้วก็ De Bruyne เป็นหนึ่งในนั้น เป็นนักเตะที่ป้วนเปี้ยนได้พอสมควรนะ แล้วก็จังหวะการทะลุช่องสังเกตจังหวะนี้มันก็เติมดีเหมือนกัน แล้วก็ยกไป แต่น่าเสียดายจังหวะนี้รีบยิงไปหน่อยลูกเลยออกแบบไม่ได้ลุ้นเลย การเปิดบอลของ De Bruyne หลายๆเกมเนี่ยยังคงเอกลักษณ์อยู่นะ ก็คือเปิดได้โค้งแล้วก็เปิดได้ดีอยู่ จังหวะการจ่ายทะลุช่องก็ไม่ค่อยผิดพลาดให้เห็นนะ ถือว่าเป็นตัวความหวังในการจ่ายได้ครับ การเปิดของ De Bruyne เนี่ยได้ลุ้นหลายครั้งอยู่นะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Kevin De Bruyne ปี ยี่สิบเอ็ด TOTY ถ้าถามว่าปีนี้มันเก่งตรงไหนบ้าง ผมว่ามันเก่งหลายจุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีความแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็การจ่ายบอลจ่ายได้ดี โดยเฉพาะเรื่องเปิดบอลเนี่ยเปิดได้โค้งเอามากๆเลย หลายๆครั้งเนี่ยก็เรียกว่าเปิดได้โกงอยู่ ก็ต้องขอบคุณที่รับชมกันมาถึงตอนนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ